แอฟ ทักษอรฟินขั้นสุด หลังโดนหนุ่มคนนี้จุ๊บแก้มไปหลายที กลายเป็นไวรัลสนั่นโลกออนไลน์เป็นประเด็นข่าวทันทีกับคลิปโมเมนต์บางช่วงบางตอน ในรายการสามแซบที่ได้แขกรับเชิญสุดพิเศษเบิร์ด ธงไชย มาร่วมพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งพี่เบิร์ดได้จี้ถามแอฟ ทักษอรว่าอยากมีไหมอยากมีใหม่ไหม ซึ่งแอฟก็ตอบกลับทันทีว่าอยากมีใหม่ค่ะเก่าไม่เอา ล่าสุดแอฟ ทักษอรยังได้โพสต์ภาพคู่กับพี่เบิร์ดพร้อมเล่าโมเมนต์สุดประทับใจว่าสามแซบวันนี้เป็นเทปที่ตื่นเต้นที่สุด ดีใจที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พี่เบิร์ดค่ะ เทปนี้แซ่บมาก แอฟโดนพี่เบิร์ดยิงไปหลายดอก แต่ก็จุ๊บไปหลายทีอีอีรักนะคะ